เริ่มเลยฮะ
อ่ะ เริ่มเลยนะถ้าเริ่มกับผลงานเพลงคือเรากลับมาร้องเพลงจริงจังหรือเป็นแค่ประกอบโฆษณาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ที่จะได้เขียนอยู่
เพราะว่าหลายๆคนน่ะโดนแกงไปรอบที่แล้ว
เออ
แล้วเออ
เออ
เพราะว่าเล่นใหญ่มากกว่าซิงเกิลใหม่
เขาใช่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเพลงแต่ว่ามันก็เป็นเพลงแหละแต่ว่าเป็นเพลงที่เอาไว้ present ลิปทองคำสินค้าตัวใหม่ของแบรนด์ก็ด้วยความที่มันเป็นลิปทองคำก็นึกถึงอียิปต์นะพระพระนางคลีโอพัตราเขาก็ใช้ทองคำในการดูแลความสวยอะไรอย่างนี้เราก็เลยนึกถึงธีมนั้น
อืม
แต่ว่ารอบนี้คือเพลงจริงๆ
ไม่แกงแล้ว
เออ
ซิงเกิลล่าสุดค่ะซิงเกิลล่าสุดแต่ว่ามี tie-in สินค้าเป็นแป้งพับตัวใหม่
อ
เดือนหน้าอือกนิดนึงต้อง
ม เออ
tie-in นิดนึงเพราะเราเป็นสปอนเซอร์ให้เพลงตัวเอง
อันนี้คือลงทุนอันนี้คือลงทุน
<laughs> ไม่มีใครลงทุนให้
ลงทุนเองทั้ง เอ็ม วี หรือว่า
ลงทุนเองสปอนเซอร์สปอนเซอร์เองอะไรเองค่ะ
เออ
เห็นบอกว่าควักสิบล้าน
จะแหก
เออ
อุ้ยไม่ถึงไม่ถึงแต่ถ้ารวมกับ ที วี ซี ที่กำลังจะถ่ายน่าจะถึงและ
อ่า
เดี๋ยวมีโฆษณาสำหรับตัวสินค้าแป้งพับด้วยแต่
ทำไมเราต้องลงทุนทุ่มขนาดนี้กับ เอ็ม วี ใดๆของเรา
ทำไมต้องลงทุนขนาดนี้หนูคิดว่าเพราะว่า งบมันเยอะขึ้นค่ะ
อืม
งบจากการที่ลูกค้าซื้อ เค ที Cosmetic เยอะ
อื
อ
ม
<laughs> เอาใจนิดนึงเพราะว่าเขาเขาก็สนับสนุนเราเราก็จัดเต็มให้อ่ะเอาจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ทำตามมีตามเกิดแต่ตอนนี้ทุ่มไปเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าแบบว่าให้การสนับสนุนเยอะ
ืม อ่า อ่า แต่ว่าเราจะ
กระแตมองยังไงว่าทำไมนักร้องสมัยนี้ต้องลงทุนเองขนาดนี้
มันไม่มีใครเขาทำแบบนี้เรามีคนเดียวนี่แหละคนอื่นไม่ทำหรอก
เออ
เราลงเอ่อเฉพาะชุดนะน่าเกือบเจ็ดหลักได้เกือบล้านเพลงเพลงนี้พี่กระแตเปลี่ยนไปสิบหกชุดอะ
อ่า อื
จริงๆ
ม
เพลง Burning for You ค่ะเป็นเพลงที่ใช้ costume สิบหกชุดสิบแปดลุค
โอ้
สิบแปดลุคสิบหกชุด
ต้องตัดใหญ่ขนาดนั้น
แม่แล้วแล้วชุดเสื้อผ้านี่คือตัดเองหรือว่ามี
กี่นาทีอ่ะ
สามนาที
สปอนเออ
เก่งยังไงวะ
นั่นแหละเชื่อไหม เหนื่อยมากแล้วจะไม่ทำอีกอย่าหาทำนะทุกคน
เออ
เหนื่อยมากใช้เวลาถ่ายสองวันค่ะแต่แบบเหมือนสนุกอะอยากแบบ feel แบบมีหลายๆลุคให้ทุกคนได้ดูเพลินก็คนที่ดูก็บอกว่านับไม่ทันเลยว่าเปลี่ยนกี่ชุดอะไรอย่างเงี้ย
งั้นพี่ถามแบบซื่อๆเลยได้กำไรจากไหน
เออ เออ
ก็เอาใจแฟนๆแบบเราเราเรารู้สึกว่า เราออกแบบชุดมาเราคุยกันเรื่องชุดแล้วมันสวยหลายชุดอ่ะหนูเสียดายหนูก็เลยเอาตัดให้หมดเลย
อืม
ใช่ตอนแรกมันเกิดจากแค่นั้นเลยไม่ได้ตั้งใจว่าเฮ้ยเดี๋ยว เอ็ม วี นี้ฉันจะเอาสิบหกชุดไม่ตอนแรกกะว่าเออปกติก็ห้าชุดหกชุด
เออ
สวยๆใช่ไหม
อ่า
แต่
การลงทุนการลงทุนขนาดนี้ยอดขายมันต้องประมาณเท่าไหร่อ่ะ
วิ
มันต้องมีรายได้ตีกลับมา
<laughs> เอ่ม
เพราะว่าลงทุนสิบ
<laughs> จะบอกเท่าไหร่ดี
ลงทุนสิบล้านแล้วคุณแม่ก็เอาคืนร้อยล้านซะหน่อย
เอ่อหรือว่าหรือว่ามันกลับมาในรูปแบบไหน
ร้อยล้านคุณแม่
ไอ้แบบ ที่ทุกวันนี้นะคะทำเพลงเพราะว่าเราเราเป็นดาราเราเราต้องมี
อืม
อ่าเขาเรียกว่ามันยังต้องมีแสงในวงการอ่ะ
อืม
เราก็ต้องทำเพลงเพื่อให้มันมีคนติดตาม
มันชอบมาโปรโมทเรา
อ่าพอมีคนติดตามคนยังรู้จักเราคนยังเห็นเราเราก็ได้ขายของได้
อ่า
ถ้าเราไม่ออกเพลงไม่ทำอะไรเลยขายของอย่างเดียวมันก็จะเงียบๆนะอ่าเราก็ควบควบคู่ไปเพราะเราเป็นทั้งสองอย่างเป็นทั้งอ่า
อ่า
คนทำธุรกิจแล้วก็เป็นทั้งศิลปินด้วยเพราะฉะนั้นตัวศิลปินเนี่ยในโหมดที่เป็นศิลปินพี่แต่ก็ทำเต็มที่โดยที่ได้เงินสนับสนุนมาจากการขายเครื่องสำอางถูกไหมเพราะถ้าเราเป็นเป็นนักร้องอย่างเดียวมันไม่มีใครมาบ้าลงทุนทำ
อืม
เอ็ม วี สามล้านสี่ล้านแบบพี่แต่พี่แต่บอกเลยว่าพี่แต่ลงทุนเยอะที่สุดแล้วอะในไทยเนี่ยคือแทบจะแบบ ควักเงินเองนะโดยโดยควักเงินเองไม่ใช่บริษัทลงทุนนะเป็นศิลปินที่เอาเงินตัวเองลงทุกบาททุกสตางค์เลยใช่
อืม อืม
โอ้ยคุ้มเกินค่ะคุ้มเกิน
อืมสิบสิบเท่าได้ไหมคุณแม่ลงทุนสิบล้านกำไรสิบเท่า
คุ้มจากเนี่ยนะ คุ้มจากเนี่ย
คุ้มจากการ
เออ
ที่ลูกค้าเห็น
อ่า
อย่างอ่าอเวกที่พี่แต่ทำคลีโอพัตรา
อ่ะ
ค่ะ
โอ้โหลิปทองคำขายจนเนี่ยวันนี้ไม่ได้เอามาตั้งโชว์เพราะว่าผลิตไม่ทัน
อ่า
หมด จริงๆอ่ะมันช่วยได้จริงๆมันช่วยกันจริงๆเพราะว่าลูกค้าหรือว่าน้องๆแฟนคลับแฟนเพลงพี่ๆครอบครัวของกระแตเนี่ยมาเม้นเลยว่าโอ้โหนางลงทุนขนาดนี้สงสัยต้องไปซื้อลิฟต์และ อะไรอย่างเงี้ยหรือเช่นเขารู้รู้เลยว่าเขาพยายามมากเดี๋ยวช่วยสนับสนุนลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยอ่านแล้วมันชื่นใจอ่ะ
เออ
เพราะว่านี่คือความตั้งใจจริงๆว่าให้เห็นเลยว่าแต่ตั้งใจทำจริงๆเพราะว่าโฆษณาถ้าเราตั้งใจทำแสดงว่าเรามั่นใจในสินค้าตัวนี้ใช่ไหมเวลาเรามั่นใจในสินค้าตัวนี้เราจะลงทุนกับมัน ซึ่งอันนี้ก็จริงเพราะว่าเรามั่นใจว่ามันดีมากเราก็เลยลงทุนกับมันมากๆ
อ่ะแล้วอย่างเพลงใหม่ ตอนเพลงที่แล้วแหกกี่พีระมิดไปแล้วเพลง
แหกกีไปแล้ว
เพลงนี้จะยังไงจะแหกเบอร์ไหนอีกเออยังไงอีก
อ่าเพลงนี้เนี่ยมาแบบพลิกเลย
พลิกกี่พลิก
ไม่พลิกกี่แม่
งงงเราทำตกใจไหม
พลิกอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ตกใจเราหยุดหายใจ
คือ แต่เป็นคนทำเพลงแต่จะฟังเพลงก่อนแล้ว first impression แรกคือเราได้ยินปุ๊บเราจะรู้สึกว่าอ๋อเพลงนี้มันต้องเป็นแนวนี้ว่ะเพลงนี้ต้องเป็นแนวนี้คืออี Awake อ่ะมันต้องเป็นแนวนั้นจริงๆเพราะมันต้องเป็นแฟนตาซีดนตรีมันมาแบบมันต้องอันนั้นอ่ะแต่เพลงนี้มันเป็นความแบบ feel แบบสาวสาวละตินมีความสเปนเบาๆมีความลาตินป๊อปมันเป็นเพลงน่ารักฟังสบายๆจิบไวน์คลาสสิกดูหรูดูแพงจะไปแหกก็ไม่ได้อีกมันก็จะเกินไปนิดนึงแต่เพลงนี้ก็เลยเน้นเปลี่ยน
เออ
costume เยอะ
อ่
อ่
อ่าแล้วก็
า
า
เน้นท่ายาก
อ่า
เน้น skill
ยากยากกว่า ยากกว่าอันที่แล้วอีกเหรอ
ยากที่สุดตั้งแต่เคย เคยทำเพลงมานี่อยากเปิดขาให้ดูเลยเนี่ย
เพราะว่าโดนอะไรมา
ตีลังกาเหรอแม่หรือว่ายังไงตีลังกา
ช้
เมื่อวานไปถ่าย World Dance มาช้ำทั้งตัวเลยเพราะว่า
อ่า อืม
รอบนี้แต่มีความพิเศษเยอะมากคือแต่ใช้ เขาเรียกว่า Music Composer เป็นโปรดิวเซอร์ระดับโลกที่ทำให้ศิลปินระดับโลกแบบมามากมายแล้วก็ได้สองรางวัลแกรมมี่อวอร์ดด้วย
อืม
ริกกี้ลูน่าค่ะมาทำมาทำดนตรีให้คือตอนนั้นน่ะแต่ทำเพลงกับพี่เวแล้วพี่เวรู้จักกับริกกี้แล้วก็ทำให้เราได้เจอกันแล้วแต่ก็ไปช้อปปิ้งเพลงเขามาเพราะว่าเขามีเพลงอยู่ในสต็อกแบบหลายร้อยเพลงแล้วเพลงแบบอัน
ำไปไปเชิญเขาได้ไง แนะน
อืม
นี้คือหนึ่งในเพลงที่แต่ปล่อยเนี่ยคือหนึ่งในเพลงที่แต่ช็อปแต่ช็อปไปหลายเพลงมาก
ำอ่ะอย่างอย่างพี่
เพลงดีมาก
พี่พี่พูดตามตามกระแสนะบอกว่าเขาหลายคนบอกว่าเพลงแต่แบบมีกลิ่นอายความเป็นเพลงของฝรั่งไปหยิบคนนั้นคนนี้มาใส่ในเพลงเราอะไรอย่างเงี้ยกลัวกลัวจะโดนจับตามองเรื่องนี้อีกไหม
ใช่ ไม่ค่ะเฉยๆเพราะว่าดนตรีมันก็มี อ่าโดเรมีฟาซอลาซิโดอ่ะ
เออเออ
มันมีแค่นี้มันก็เป็นเมโลดี้ที่อาจจะมีคล้ายบ้างหรือเหมือนบ้างอันนี้ไม่รู้แต่ว่าตัวเราเราไม่เคยไปเอา ref อะไรพวกนั้นมาอยู่แล้วมันมีความบังเอิญได้เสมอนะถ้าพูดถึงว่าเขาจะมองว่ามันเหมือนไม่เหมือนแต่อันนี้พี่แต่อ่าก็ด้วยเพลง Burning for You เราได้ได้โปรดิวเซอร์คนนี้มาแล้วได้พี่เวพี่เวมาคุมร้องแต่งเนื้อร้องเพลงอ่าท่อนภาษาไทยเพราะว่าเพลงนี้จริงเนื้อจริงๆอ่ะเป็นเนื้อภาษาอังกฤษหมดเลยแต่เรามาออกในไทยเราก็เลยต้องมีเนื้อไทยผสม
ไทย
ก็แปลเป็นไทย
แต่มีคนเม้นว่าอยากให้เป็นอิงทั้งเพลง
ก็น่าจะทำ
อ่า
สองเวอร์ชันไหม
เออ
อยากทำเหมือนกันอยากทำ
จะได้ขายเครื่องสำอาง
เออ
กันแต่ว่า
เดี๋ยวจ้อย
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาหรือว่าชุดไม่หมดแล้ว
เออ
ชุดหมด
เออ
เอาเพลงใหม่ดีกว่า
เออ
มีอีกหลายเพลงแต่ว่าเพลงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเพลงน่ารักค่ะเป็นเพลงแบบว่า feel ฮาวาน่าจิต้องไปลองฟังนะ Burning for You แล้วก็ท่าเต้นน่ะแต่เน้นเป็นในไปในทางลีลาศแล้ว
อ่าบ่อย
อืม
ก็ได้นักกีฬาลีลาศทีมชาติ
โอ้โห
มาเต้นในเพลงเลยเอาแบบทีมชาติเลย
รับ
ก็คือมีความใส่สะโพกเยอะ
จ้า
เออ
เท้าไฟเต้นจนส้นหักอะ
เอว
แล้ว
ๆเออ
เอวหักเลยไหมแบบเอว
แล้วแผลแผลแผลที่ได้นี่คือมาจาก
ล้มลุกคลุกคลานท่าท่าที่เป็น
ท่า อ๋อ
high heel คือเรามีทั้ง street jazz ลีลาศลาติน high heel แล้วก็มีความเป็นซัมบ้าโอ้เยอะมากเลย
อืม อืม
มันเหมือนเป็น signature แต่แบบว่าจะต้องเต้นแรง
เหนื่อยนะ
เออ
ไม่ signature ต้องเต้นแรงเหรอ
แผ่วไม่ได้แล้ว เออแบบแบบท่าต้องแบบท่ายากเต้นแรงแบบแผ่วไม่ได้ตกไม่ได้เลย
มันอยู่ที่จังหวะของท่าด้วย ถ้าท่าไหนที่มันต้องเต้นแรงมันต้องสุดมันต้องสุดแต่ว่าท่าไหนที่มันน่ารักเราก็อยู่ที่โหมดน่ารัก
อืม
มันอยู่มันอยู่ที่ท่า
อ่
ใช่
รู้สึกไงบ้างพอเราเต้นเราทำเองทุกอย่างลงทุนเองหลายคนก็ยังไม่เชื่อว่ากระแตรวยจริงเหรอ
า
เออแต่ที่เราโพสต์ไปอะแล้ว
จนเราต้องตอบกลับไปขนาดนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
เรื่องบ้านเนาะบ้านร้อยล้าน
อ๋อ อันนั้นน่ะคือพูดมาเพื่อแบบว่าให้สบายใจว่า
เราหรือเขา
เราเรา ปลอดภัยนะ
เออ
อืม
เอออย่าอย่าไปเอาฉันไปโยงแบบ
อ่าอ่า
แบบนั้นอะไรอย่างงี้คือ
เพราะเหมือนมีคนท้าว่าแบบตรวจสอบต้องไปตรวจสอบตรวจสอบ
เข้าใจเข้าใจเวลาแต่อ่านนะจะมีคำคำคอมเมนต์แบบเนี้ยเป็นประจำคือหนึ่งนะ ระวังภาษีนะจ่ายบ้างไหม
อ่าอ่า
อืม
ระวังคุกนะ
อืม
อ่า
ผิดกฎหมายหรือเปล่า
อืม
อ่า
รวยจากอะไร
เป็นห่วงเราเหลือเกิน
เป็นนักร้องอะไร คือซึ่งเราทำไมต้องไปกังวลเรื่องพวกนั้นด้วยอะเราทำของถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สุจริตทำงาน live ขายของออกคอนเสิร์ตทุกวันประชุมทุกวันมันมีให้ตรวจสอบได้อยู่แล้วเราก็เลยเฉยๆว่าไม่ได้กลัวอะไรแต่อยากให้เข้าใจว่าเวลาเรามีเวลาเราประสบความสำเร็จอยากให้ยินดีกับผู้อื่นบ้างเอ
อืม
อ
คือเรายืนยันว่าเรารวยสุจริตจริงๆคุณแม่
อ้าวก็ไปตรวจเลย
เออ
โดยจริงไม่จบตาว่างั้น
เออ
จ่ายภาษีทุกเดือนค่ะ
จริงๆเรามองเรา
อืม
มีมีคนมาถามด้วยนะภาษีเขาจ่ายกันทุกเดือนเหรอแม่ไม่ได้เปิดบริษัทก็ไม่รู้สินะ
เออ
<laughs> จ่ายทุกเดือนจ้า
ต้องยื่นต้องยื่นทุกเดือน
ต้องยื่นทุกเดือน
จริงๆนะวันนี้มองคอมเมนต์ในแนวพวกนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ
มองมันยังไง
ว่ายังแซะไม่เลิกเลยอย่างเงี้ย
อืม
มองว่า มองว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดเราอ่ะเขาไม่รู้อะไรหรอก มองว่า เรา เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกติ
ใช่ผม
อืมแล้วเราก็ไม่ได้
อืม
เรา เราไม่ได้อยากเสียเวลากับการที่ไปอธิบายคนอื่นที่เขาตัดสินไปแล้วคือคนพวกนี้จะตัดสินแล้วนะไม่งั้นเขาไม่เม้น
อืมอืม
เสียเวลามากเลยแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเกิดมาเนี่ยชีวิตคนเราเหมือนฝุ่นเล็กๆที่อยู่ในจักรวาลอะลองขึ้นเครื่องบินแล้วมองลงไปข้างล่างนี่อีมนุษย์ตัวเล็กมากอะแล้วแบบจะเบียดเบียนกันทำไมก็ไม่รู้เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยู่ในกลุ่มฝุ่นของเราอะในบ้านเราที่แบบอยู่แล้วมีความสุขในชีวิตตัวเองไม่ต้องไปเดือดร้อนหรือใครจะเป็นยังไงก็อ้าปล่อยเขาแต่เราอะสนุกเรามีความสุขของเรา
มันหงุดหงิดไหมแบบ
และสุขภาพจิตเราอะ
เออโอ๊ย ตอนนี้เหรอมีความสุขมาก
อ่า
มีความสุขมาก
ก็คือหัวเราะเหมือนกระต่ายเหรอกระต่ายชอบนั่งหัวเราะ
มันบ้านเราเหมือนเป็นคนไม่เครียดน่ะ
เออ
เราแบบไม่อยากคิดอะไรแต่ว่าเวลาลงอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงว่าลงเพราะว่าอยากอยากให้ทุกคนรู้เฉยๆไม่ไม่ได้ลงเพราะว่าฉันเหนื่อยนะฉันท้อแล้วนะอย่างเงี้ยไม่อยากให้รู้อ่ะ
อืม
ไอ้อย่างอย่างอย่างเวลาเราลงเรื่องแบบทำห้องน้ำร้านหนึ่งถึงทำเทว
ที่บอกว่าเรา
เออ
อะไรอะไรเงี้ยกระแตลงเพราะอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
อย่างอย่างลงรูปบ้านบอกว่าเออทำห้องน้ำหนึ่งล้านหรือว่าทำห้องน้ำอะไรเงี้ยเราลงเพราะอะไรรูปของรูป
ลงเพราะว่าอยากได้คอนเทนต์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเคตรงๆ
ก็พูดตรงๆ
ตรงไหม
เนาะตรงๆคุณแม่
เลย
เอ้า
โอเค
ทุกคนอยู่ในวงการอะ
อ่า
ทำรีวิวบ้านก็ไม่ใช่มีบ้านแต่คนเดียวที่ทำใช่ไหมดาราก็ทำกันเยอะแยะ
อืม
เมืองนอกเขาก็ทำกันอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งนะเหตุผลคือแต่ก็ต้องอ่าอยู่ในวงการแล้วแต่ก็ต้องมีคอนเทนต์มีคอนเทนต์เพราะจะได้ให้คนมาติดตามช่องทางเรา
อืม อืม
แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานของเราเป็นรีวิว
ได้
อ่า
บ้านรีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นงานเราใช่ไหม
อ่า
สองเราถ่ายเก็บไว้อีกร้อยปี
ค่ะ
เราก็กลับมาดูได้ว่านี่คือความสำเร็จของของยายนะลูกหลานน่ะเอาไว้ดูนะว่ายายทำได้ขนาดนี้นะมึงต้องได้กว่านี้นะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
อืม แต่แปลกนะเราก็ไม่เคยฟ้องฟ้องมา
เออเพราะว่าเหมือนแต่ขู่ว่าระวังคุกคือนี่คือแบบคิดจะฟ้อง
หมายถึงเขาบอกให้เราระวังคุกเหรอ
หมายถึงคนที่มาคอมหมายถึงคนที่มาคอมเมนต์เราในด้านลบๆหรือว่ามาใส่ร้ายว่ามาสงสัยในตัวเราเราคิดจะฟ้องไหม
โอ้โหอันนี้แบบตอบแบบ
ตอบไปกระแตเลยอ่ะ
จริงๆเลยนะ
ตอบแบบเราเลยอ่ะ
เสียเวลาไลฟ์ขายของวันหนึ่งได้ต้องกี่แสน
เออ
เออ
ถ้าฉันต้องไปขึ้นศาลกับเธอนะไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง
เออ
หายไปเท่าไหร่
เออ
<laughs> เพราะฉะนั้นฉันไปไลฟ์ขายของดีกว่าจะไม่นั่งฟ้องหรอก
โอเค
เออ
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเลย ปล่อยเลยมาลุมเลยมาติ
เออได้หมด
ไม่แต่ว่าก็มีรถทัวร์มาช่วยเราตลอดเลยนะเหมือนเรียกมาจากหมอชิตน่ะ
ใช่ กลายเป็นว่า
เออ
พี่เชื่อไหมเดี๋ยวใครนั่งดูแต่สัมภาษณ์อยู่คนไม่ชอบนะก็จะนั่ง
เออแต่ค่อนข้างก็แบบมีกำลังเสริมนะ
บึนอย่างเงี้ย บึนทั้งวันแหละเพราะเขาก็เกลียดเราอยู่จนวันค่ำอ่ะ
อ่า โอเค
เออต่อให้เราดีแค่ไหนนะอันนี้เรื่องจริงแต่คนที่อยู่ข้างพี่แต่เขาจะรู้ว่าเราอ่ะรักทุกคน
อืม อืม
เราดูแลทุกคนเรา เรามีแค่นี้พอคนจะไม่เข้าใจไม่เป็นไร
อืม
อ่า
ซึ่ง
สุดท้ายอัปเดตในบ้านเราอ่ะเสร็จหรือยัง
ร้อยล้านจริงไหมเออ
เอ่อ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ยี่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้ว
อะ
อ๋อตกใจ
ตกใจ
นึกว่าได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นึกว่ายี่สิบที่คือขยายไปถึงเป็นหมู่บ้านแล้ว
เออ
คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเสร็จแล้วแต่ว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเหลือเทวาลัยค่ะ
อ๋อ
เทวาลัยมันทำยากนิดนึงเพราะว่าใช้มือแกะสลักกันทำแบบ ทั้งหลังเลย
สิริรวมตัวนี้เท่าไหร่
เออ
ก็ตามข่าวเลยร้อยล้าน
ก็คือหนึ่งร้อยล้าน
ร้อย
ใช่เกิน
อืมเกินด้วย
เกินไปเกินไปถึงครึ่งทาง
ยังไม่ยังไม่ได้นับข้างหลังๆเพราะว่าเอาเอาเอาแบบว่ามีกระโปะมีก็เอา
อืม
เพราะว่าทำพวกนี้มันต้องจ่ายสดเลย
อืม
พวก built-in อ่ะ
อ่า
จุดไหนหนักสุด แพงสุด
ห้องเทวาลัยห้องเทวาลัยกับห้อง living room ข้างล่างข้างล่าง
อืม ซึ่งเทวาลัยเบ็ดเสร็จก็คือ
เบ็ดเสร็จน่าจะเกือบสิบ
สิบล้าน
ถ้ารวมองค์เทพด้วยน่าจะสิบห้า
ห้าล้าน
อืม
ใช่
ซึ่งองค์เทพเออ
แล้วแล้วตอนนี้องค์เทพคือเรียบร้อยแล้วหรือว่า
สั่งยังค่ะใช้เวลามากๆเลยอ่ะแต่บินไปอินเดียต้องไปดูไปสั่งปั้นจากอินเดียเลย
แล้วถ้าขนส่งทางเรือเหรอ
ไม่ไม่ของแต่นั่งเครื่องเลย
อ๋อถ้านั่งเครื่อง
นั่นคือ
นั่งเครื่องมาจากอินเดีย
ถ้านั่งเครื่องเลยใต้ท้องไป
เป็นจะไปทำเป็นเป็นเทพกี่องค์เป็น
เป็นเทพพระองค์พระแม่กาลีค่ะ
อ๋อซึ่ง
องค์เท่าคน
ซึ่งอันนี้อันนี้เป็นความเชื่อเรื่องอะไรแม่
ความเชื่อ
เรื่องแบบ
เรื่องของเราเอง
ค่ะ
เออ
พี่แต่เชื่อของพี่มีความสุขอ่ะเครียดอะไรมาก็ไปคุยกับแม่
อืม
เป็นปางไหนอ่ะ
อืม
อ่าปางที่ในไทยไม่มี
โอ้
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวบอกอ่า
อ๋อ พระแม่กาลี
เออแล้วทำไมทำไมถึงสื่อได้ว่าอยากได้ปางนี้
เออ
เห็นค่ะนี่ฝันค่ะฝัน
เออเหรอ
ใช่
แล้วบังเอิญว่าที่อินเดียมีอย่างเงี้ยเหรอแม่
ฝันฝันมีค่ะถ้าจริงๆพระแม่อุมามี
อืม
มีเยอะมากค่ะมีเป็นพันปางเลยค่ะ ใช่แต่ว่าปางที่บ้านเราเห็นส่วนมากจะเป็นปางที่ยืนแล้วเหยียบองค์พ่อศิวะ
อ่าใช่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 
อืม
ซึ่งแต่ก็ชอบนะแต่แต่รู้สึกว่าคนไทยที่ไม่เข้าใจก็จะมองว่าดูดุร้ายดู
ใช่
อ๋อ
คนก็ชอบมองว่าเนี่ย บูชาองค์เนี่ย ผัวรักผัวหลงนะข่มผัวได้อะไรเงี้ยคนชอบคิดแบบนั้นแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เลยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพระแม่กาลียืน
อ๋อ
ต่อสู้มาทุกปางเลยเราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเราขอมาแบบสวยแล้วสบายแล้วรวยบ้างไม่ต้องไปต่อสู้ค่ะนั่งเฉยๆ
อื ม เซนเอ่อ
ใช่ใช่หลายปีแล้วค่ะเอ่อพี่แต่ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมา
อืม
ตั้งแต่เด็กค่ะก็เป็นคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง
อืม
เอาที่เราสบายใจอย่างที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่อยากจะเลือกทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาแต่พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่จะระวังไว้ก่อนเพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าสรุปเป็นคนพุทธปะคนไทยไหม
เป็นพราหมณ์ฮินดูอ่า
ใช่คนเอออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมานั่งบอกว่าแต่ต้องเป็นแบบไหนเพราะว่าแต่มีสิทธิ์ในการ ที่จะบูชาในการที่จะเชื่อ ใช่ต่อให้มันเป็นเรื่องที่อ่าเชื่อแล้วมันไม่มีจริงหรืออะไรที่คุณเชื่อมันไม่มีจริงแต่ชีวิตเราดีขึ้น
ก็ทำต่อไป
ก็ทำต่อไปใช่ไหมพี่ทำแล้วมันดีขึ้นไงเออถ้าสมมติว่าฉันไหว้แล้วมันต่ำลงต่ำลงค่อยว่ากันอันนี้บอกอู้ยิ่งไหว้มันยิ่งดีขึ้นมันก็มันก็เป็นความรู้สึกอะว่ามันเราเชื่อเราศรัทธา เออถ้าชีวิตเราต่ำลงค่อยว่ากันไงอันนี้มันมันดีขึ้นแบบพลิกอย่างนี้เลยใช่
โอเคไหม
<laughs> ได้
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ไม่เก็บไปสามพรุ่งนี้เหรอ